นี่เราจะมาเปิดกล่องสุ่ม คนทำให้เหรอ
ฮะ
คนทำให้
ใช่ เอาแกะชั้นแรกก่อน
โอ้ยกล่องแค่นี้ก็ท้อแล้วโอ้ย แกะออกมา
อย่าพึ่งคุณเอาออก คุณเอาออก
เอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ถึงโรงพยาบาลก็มา
อ้าวลาบูบู เอ้ยน่ารักมาก
น่ารักเลยเหรอ
ผมต้องให้อะไรตอบแทนไปแล้ว
ให้อะไรล่ะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ ไม่สงสารอันนี้ผมไปขโมยพ่อมาเนี่ย เอากลับไปที่บ้านด้วย
สีขาวอยากได้สีซีเกตอะอยากได้
ไหน คุณอยากได้สีอะไร อยากได้
แล้วก็
อันนี้ เอ๊ะสีอะไรนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มันมีให้กล่องเดียว คุณทำให้มาหมดทุกเซตเลยใช่ไหม อ๋ออาทิตย์ที่แล้วที่คุณไม่มาใช่ไหม
ไม่
ที่หยุด3 วันอ่ะ
ครั้งนั้นผมไม่สบาย
อ๋อ
มันนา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 นมาแล้ว
เอ๊ะ เปิดได้ป่ะ เราจะต้อง โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว
ที่ไม่มีสกอตเทป
คุณก็เลยเอาอะไรติด
กาวสองหน้า
เอ้ย ข้าวเหนียวหมูปิ้งเลอะมาได้ไง
เฮ้ยมันมีการ์ดด้วยนะมีการ์ดด้วยนะ นี่มีการ์ดด้วยมีการ์ดด้วย
สีขาว สีขาวอ๋อ ดู อุ้ยน่ารักจัง มีอีกเหรอ
ไม่มีแล้ว
นี่การ์ดอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงการ์ดเอา
สีที่ได้คือเปิดดูสิ
ไม่ใช่ เอา นี่ด้านนี้ แค่นี้แหละ แต่ผมก็อยากทำให้ครบทุกสีอ่ะ
อันเป็นซักกุชชี่แบบ
แต่ผมไม่มีสกอตเทปอ่ะ
มันเป็นแบบ นุ่มๆ
มันเป็นแบบ
สกุชชี่
แค่นี้แหละ
ชาผัดแล้ว
แค่นี้แหละ
แค่นี้เนี่ยนะ
Yes
ฉลองผู้ติดตาม10 คน ฉลองผู้ติดตาม10 คน เดี๋ยวรอนะ ตอนเย็นมีทำคลิปยาว คลิปยาวเกี่ยวกับการเล่นเกม Roblox เออดีเลยดีเลย เออวันนี้เราจะ stream เกมกันบอกเลย วันนี้ใครทัน6 โมงเย็น เอ้ยเอ้ยไม่สิ <laughs> 6 โมงเย็นกูจะบ้าแล้ว <sighs> งั้น บ่าย 3แล้วเหรอ4 โมงแล้วเหรอ
ผมไปเปิดโทรศัพท์ก่อน
โอเค เวลาไหนเดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกทีนะว่า เรา จะ stream เกมกันเมื่อไหร่
เปิดโทรศัพท์ได้แล้ว
เราจะ stream เกมกันเมื่อไหร่อย่าไปเลย อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ ว่าเราจะ stream กัน กี่โมงแล้ว4 โมงเย็นแล้วเหรอ
อ่า
งั้นเอาไปกี่โมงก็ได้ โอเค งั้นฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด
ขอเข้ามุมก็แล้วกัน
กดติดตามให้ถึง11คน ถ้าไม่กด ฉันจะเอาสากกระเบือไปบุกถึงหน้าบ้านคุณ
ปากกระเป๋า